วันนี้สว่าง สว่างดีมาก น้องเขยยกเสาขึ้นสูง สว่างดีมากค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าจะใส่ ทางโน้นอีกดวง ก็เพิ่มไปเรื่อยๆ หน้าบ้านนี้ ประมาณในบ้านนี้ประมาณสองที่สองจุด ตรงนี้จุดหนึ่ง ข้างบ้านจุดหนึ่ง สองจุด ก็มันก็สบายดีค่ะ พันเจ็ด แล้วก็แค่ ตั้งจอตั้งเสา แค่นั้นเอง ไม่ต้องปิดไม่ต้องเปิด อุ้ย อร่อยมากเลย กล้วยน้ำว้าอบ อืม <laughs> สวัสดี อืม ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ไม่ได้ปิด เดี๋ยวถ้าใส่ข้างหน้านี่อีกดวงหนึ่งก็ คือว่าเราไม่ต้องเปิดไฟในใต้ระเบียงไงคะ ถ้าเปิดไฟในนี้มันจะแมลงเยอะมากเลยค่ะ แมลงตกลงพื้นเยอะมากเลย เดี๋ยวใส่หน้าบ้านอีกสักดวง โอเคค่ะ